เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทวาบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้นไทยโลกา ให้เรามาถวายพรพระบิดา ที่เมตตาประทานเราบุญ มาทรงช่วยให้เราพ้นบาป เชิญพวกเรามารวมถวายบูชา พร้อมกับเทวาบนสวรรค์ มาฉลองชัยให้พร้อมกัน ว่าพระบุตรนั้น
นั้นไทย
ไทยโลกา
เดชะนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพันทางของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้พระสาจักชวนเชิญให้พวกเราได้นึกถึงท่านบุญมาทา พี่น้องให้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปในร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพทรงพระกรุณาภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงรักกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงรักกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงรักกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสัมภานุภาพสถิตนิรันดร พระบุตรของพระองค์ได้ทรงพระกรุณาเข้าพำนักที่บ้านของนักบุญมาทา ขอนักบุญช่วยอ้อนวอนขอพระองค์ ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรับใช้พระองค์ในบรรดาพี่น้อง เพื่อสมจะได้เข้าทำนับในนิวรสวรรค์กับพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายของนักบุญยอห์นฉบับที่หนึ่ง ท่านที่รักทั้งหลาย เราจงรักกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่มีความรักย่อมบังเกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระองค์ ผู้ไม่มีความรักย่อมไม่รู้จักพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นดังนี้คือพระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์เดียวมาในโลก เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้น ความรักอยู่ที่ว่าพระเจ้าทรงรักเรา และทรงส่งพระบุตรของพระองค์มา เพื่อชดเชยบาปของเรา มิใช่อยู่ที่เรารักพระเจ้า ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราเช่นนี้ เราก็ควรจะรักกันด้วยไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้า แต่ถ้าเรารักกัน พระเจ้าย่อมทรงดำรงอยู่ในเรา และความรักของพระองค์ในเราก็จะสมบูรณ์ เรารู้ว่าเราดำรงอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงดำรงอยู่ในเรา เพราะพระองค์ประทานพระพรของพระจิตเจ้าให้เรานั่นเอง เราเห็นและเราเป็นพยานได้ว่า พระบิดาทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเป็นพระผู้ไถ่โลก ถ้าผู้ใดยอมรับว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าย่อมทรงดำรงอยู่ในเขา และเขาย่อมอยู่ในพระเจ้า เรารู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก ผู้ใดดำรงอยู่ในความรัก ย่อมดำรงอยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าย่อมทรงดำรงอยู่ในเขา พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดเล่าจะเข้าอาศัยในกระโจมของพระองค์ได้ผู้ใดเล่าจะพำนักบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ผู้นั้นคือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างไม่มีที่ติ ปฏิบัติความชอบธรรม พูดความจริงจากใจของตน
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ผู้ที่บังคับลิ้นของตนไว้ไม่ใส่ความไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ใส่ร้ายเพื่อนบ้าน ผู้ที่เหยียดหยามคนเลวทราม แต่ให้เกียรติผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ยืนยันคำสาบาน แม้จะต้องเสียหาย
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ผู้ที่ให้ยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ยไม่รับสินบนปรักปรำผู้บริสุทธิ์ผู้ใดประพฤติเช่นนี้จะไม่หวั่นไหวตลอดไป
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระคริสตเจ้าตรัสว่าเราเป็นแสงสว่างส่องโลกผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดแต่จะมีแสงสว่างส่องชีวิต
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นชาวยิวจำนวนมากมาหามาธาและมารี เพื่อปลอบใจนางในการตายของพี่ชาย เมื่อมาธารู้ว่าพระเยซูเจ้ากำลังเสด็จมา นางก็ออกไปรับเสด็จ ส่วนมารียังคงนั่งอยู่ที่บ้าน มาธาทูลพระเยซูเจ้าว่าพระเจ้าข้าถ้าพระองค์ประทับอยู่ที่นี่พี่ชายของดิฉันคงไม่ตาย แต่บัดนี้ดิฉันรู้ดีว่าสิ่งใดที่พระองค์วอนขอจากพระเจ้าพระเจ้าจะประทานให้ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่าพี่ชายของท่านจะกลับคืนชีพ มาธาทูลว่าดิฉันรู้ว่าเขาจะกลับคืน ว่าเขาจะกลับคืนชีพเมื่อมนุษย์ทุกคนจะกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า เราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิต ใครเชื่อในเราแม้ตายไปแล้วก็จะมีชีวิต และทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่มีวันตายเลยท่านเชื่อเช่นนี้หรือ มาธาทูลตอบว่าเชื่อพระเจ้าข้า ดิฉันเชื่อว่าพระองค์เป็นพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้า ที่จะต้องเสด็จมาในโลกนี้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ในบทอ่านที่หนึ่งที่เราได้ฟังในวันนี้ท่านนักบุญยอห์นได้เตือนเราว่า ท่านที่รักทั้งหลายเราจงรักกันและกันเพราะความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่มีความรักก็ย่อมบังเกิดมาจากพระเจ้า และที่มากไปกว่านั้นก็คือ ดูแต่ที่สำคัญมากกว่านั้น ความรักคือพลังหรือแรงผลักดันแห่งความดีงามที่อยู่ในหัวใจของพวกเราแต่ละคน มันเป็นแรงผลักดันที่ถูกปะทุออกมาเป็นกิจการที่งดงามเป็นกิจการที่ดีงามที่เราแต่ละคนนั้นจะกระทำในชีวิตของเราทุกๆวัน ดังนั้นใครที่ไม่มีความรักคนนั้นก็ไม่รู้จักพระเจ้า และใครคนนั้นก็คงไม่มีความหมายกับชีวิตของตัวเองด้วย นั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะคงชีวิตอยู่ในความรักที่เรามีต่อพระเป็นเจ้าและให้ความรักนั้นได้เป็นพลังแรงผลักดันแห่งชีวิตของเราอย่างแท้จริงเพื่อทุกการที่ดีงามนั้นจะได้บังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ท่านบุญมาทาที่เราได้ระลึกถึงในวันนี้ ท่าน เป็นรูปแบบของบุคคลที่มีความรักที่กระตือรือร้น ท่านได้พยายามอุทิศตนเพื่อจะได้สานต่อและสนับสนุนในกิจการที่องค์พระเยซูเจ้าได้กระทำ ท่านได้พยายามจะต้อนรับพระองค์ ในครอบครัวในบ้านของท่านท่านพยายามจะดูแลเอาใจใส่ให้พระเยซูเจ้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเวลาที่พระองค์นั้นได้ประทับที่บ้านของท่านด้วย เราเองก็จะมีโอกาสที่ได้เชิญพระเยซูเจ้าพระองค์นั้นมาประทับอยู่กับเราในบ้านของเราในหัวใจของเราเราได้จัดเตรียมที่ให้พระองค์นั้นได้อยู่ในหัวใจของเราอย่างไร แม้นักบุญมาทาท่านจะเป็นบุคคลที่กระตือรือร้นในการอุทิศตนแบบนี้ก็จริงแต่สิ่งเราพบก็คือท่านก็มีความเชื่อและก็มีความไว้วางใจในองค์พระเยซูเจ้าอย่างมากจากคำที่เราได้ยินในบทพระวสารวันนี้ เมื่อพี่ชายของท่านได้สิ้นชีวิตลงและพระเยซูเจ้าก็ได้เสด็จไปที่บ้านนั้น คำพูดประโยคแรกที่ท่านบุญมาทาได้บอกกับพระเยซูเจ้าก็คือพระเจ้าข้าถ้าพระองค์ประทับอยู่ที่นี่พี่ชายของดิฉันคงไม่ตาย มันเป็นหัวใจที่ผูกพันและก็รับรู้ว่าพระองค์นั้นเป็นบุคคลที่พิเศษจริงๆสำหรับ ตัวของท่านสำหรับชีวิตของท่านและท่านก็เชื่อว่าพระเยซูเจ้าจะสามารถบันดาลชีวิตได้เพราะนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าได้บอกว่าพระองค์นั้นคือผู้ที่บันดาลให้ผู้คนที่ได้จบชีวิตไปแล้วได้กลับมามีชีวิตอีกเพราะพระองค์นั้นจะสามารถที่จะทำให้ทุกคนที่ได้เชื่อในพระองค์นั้นได้มีชีวิตและก็จะไม่มีความตายอีกเลย และพระองค์ก็ถามบุญนาถาว่าท่านเชื่อเช่นนี้หรือไม่ คำที่ท่านนักบุญมาธาได้ตอบมันเป็นการตอบอย่างไม่ลังเลไม่สงสัยว่าเชื่อพระเจ้าข้าดิฉันเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์เจ้าบุตรพระเจ้าผู้ซึ่งจะต้องเสด็จมาในโลกนี้ และพระองค์ก็เสด็จมาในโลกนี้ก็เพื่อความดีงามของเราแต่ละคนจึงขอให้เราได้เปิดหัวใจน้อมรับพระประสงค์ขององค์พระเป็นเจ้าและก็ต้อนรับพระองค์เข้ามาสู่ชีวิตของเราแต่ละคนด้วย ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อาเป็นผลมาจากแผ่นดินและพระแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเป็นเจ้าสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์ทรงมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและพระน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเป็นเจ้ากรุณาข้าพเจ้าทั้งหลายตามตามการทำประชาของท่านในวันนี้พระทัยเถิด เพื่อชำระความผิดและบาปของเจ้าสิ่งเถิดพระเจ้าข้า พี่น้องจงภาวนาขอพระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายสรรเสริญเทิดพระเกียรติในวันลึกถึงท่านนักบุญมาธา ขอกราบวอนพระเดชานุภาพโปรดรับสักการะบูชาจากข้ารับใช้ของพระองค์ดังที่ความรักของท่านนักบุญเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลพระพงศ์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะบารมีพระคริสต์เจ้าพระองค์โปรดให้พระศาสนาจักรได้มีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของบรรดานักบุญบันดาลให้พระศาสนาจักรเข้มแข็งและมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอยู่เสมอทั้งทรงแสดงให้เห็นชัดด้วยว่าทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างยิ่งนอกจากนั้นแบบอย่างของบรรดานักบุญยังให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายคำวอนขอของท่านเหล่านั้นยังคงอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้แผนการกอบกู้มนุษยชาติได้สำเร็จบริบูรณ์ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญพระนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดแต่ประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินได้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่านในทำนองเดียวกันเพื่อการเลี้ยงหันค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและทั้งหลายทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิดให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังบันดาลชีวิตอาถ้วยโลหิตบันดาลความรอดที่แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารี พระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวก นักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิริโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราเรียกพระเจ้าเป็นพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดทานสันติสุขทุกวันนี้สภาพกุณายพ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขต้อนรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับคณะสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษกับพระเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรในความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้ากับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เราได้มอบสันติสุขและความรักของเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงรักกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงรักกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือพระทรงรับล้างบาปของโลก เพื่อที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว และจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ขอพระเจ้าเจ้านำพระเจ้า
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอให้การรับพระกายและพระโลหิตของพระบุตรช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้หลุดพ้นจากพันธะของสิ่งอนิจจังเพื่อจะได้รักพระองค์อย่างจริงใจยิ่งยิ่งขึ้นในโลกนี้ตามแบบฉบับของท่านนักบุญมาธาและมีความชื่นชมเฉพาะพระพักตร์พระองค์ตลอดไปในสวรรค์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า สองร้อยห้าสิบสอง สองห้าสอง ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปลมปลี สุขในพระคริสตองค์ ข้าขอโมทนา พระวาจาพระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง ตามทางที่พระทรงหมาย ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปลมปลี สุขในพระคริสตองค์